กระเป๋าอยู่ไหนคะ
V
อะไรคะ
V11
นี่หน่อยก็จะเล่นนะ บ้าบอที่สุด ขอบคุณทุกคนนะฮะถ้าไม่มีซาวดนตรีในวันนั้นก็คงไม่มาถึงวันนี้ ใครหลายๆคนที่ขายบ้านขายรถโหวตให้ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ถ้าใครนำหลักฐานที่เอารถไปจำเอาบ้านไปจำนองหรือเอารถไปดาวอะไรเงี้ย เอามาได้เดี๋ยวให้เข้าคอนเสิร์ตฟรี ชีวิตช่างน่าสงสารยิ่งนัก ฮะ พี่เอาบ้านไปจำนองเลยเหรอ ให้ทำอะไรให้เกียรติแม่หนูด้วย แม่หนูไม่ทำอะไรเลย ก็ปล่อยมันไป โอ้โหเท่าที่ได้ ไอ้บ้าโอเค โอ้ยมองไม่เห็นใครเลย
ไอ้เขาเปิดไฟแล้ว สวัสดีค่ะ มองหน้าค่าตาหน่อยนะคะ โอ๊ย สวัสดีค่ะ ผมไม่เจอกันนานเลยนะคะ
ฮะ เนยไงน้องเนยไง ค่ะก็วันนี้เป็นแบบ delicious delicious เอาอย่าถามหลายรอบได้ไหมคะ วันนี้ก็เลยต้องเน้นเต้นเป็นหลัก เป็นหลัก ใช่แล้วเราจะแบบว่าโชว์เต้นอีก ต้องขอเสียงปรบมือดังๆก่อน ดังอีก ดังอีก ค่ะ
시작은 달콤하게 평범하게 나에게 끌려 언제나 그랬듯이 먼저 말을 걸어와 어딜 가는 성 열어도 사랑도 몰라 몰라 이미 수식을 해도 난 이렇게 말 불쌍해 알잖아 지루한 걸 조금 다쳐도 넌 괜찮아. 넌 나를 원해 넌 내게 빠져 넌 내게 미쳐 헤어날 수 없어. Got you under my skin. 넌 나를 원해 넌 내게 빠져 넌 내게 미쳐 넌 나의 노예. Got you under my skin. 숨을 곳도 찾지 못한 나는 피하려고 애써봐도 거부조차 할 수 없는 내게 갇혀버린 사랑이었다면 정말 사랑했던 거라면 내게 기다리는 마라. Always tell it's not the 나를 못 가둔다면 사랑도 못 낀 채 미래도 못 낀 채 터질 수 없는데 자유롭게 비워놓고 바라봐. 오직 너만 채울게 너만 가득 채울게. 거부할 수 없는 너의 마력은 루시퍼. 거부할 수 없는 너의 마법은 루시퍼. 다가서면 너는 마치 천사 같은 얼굴로 거부할 수 없는 너의 마력은 루시퍼.
1, 2, 3.
네 눈을 보면 난 troublemaker. 네 곁에 서면 난 troublemaker. 조금씩 더 더 더 갈수록 더더더 이제 내 맘에 나도 어쩔 수 네가 나를 잊지 못하게 지금 네 앞에서 또 자꾸 내가 흔들어 벗어날 수 없도록 네 입술을 꼭 훔치고 멀리 달아나버려. 난 troublemaker. 어떻게 널 내 맘에 둘 수 있는지. 그냥 내 맘이 가는 대로 이제 멈출 수 없어. 네가 나를 잊지 못하게 네 앞에서 긴장도 내가 흔들어 벗어날 수 없도록 입술을 또 훔치고 머리 달아나버려.